รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้มซอสแห่นางรมตราดิตสมบูรณ์ rương phùng rốt ai ท t ทีไลฟ t สเตชัความสุขหลากไตล์ในที่เดียวเจอกันเช่นเคยนะคะกับสุขสุดๆประเทศไทยนะคะช่วงที่อากาศร้อนแบบนี้นะคะเราหลบร้อนหาเรื่องสนุกสนุกมาคุยกันดีกว่านะคะวันนี้เรามีแขกรับเชิญค่ะจะเป็นสาวน้อยอายุ21ซึ่งประสบความสำเร็จในธุรกิจของเธอนะคะและยังเป็นแบ็กอัพให้กับหลายๆคนด้วยนะคะเราจะคุยกันถึงเรื่องของการทำแบรนด์เสื้อผ้าค่ะถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจนะคะก็อย่าลุกไปไหนค่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกันที่นี่นะคะ อยู่กันที่ร้านพ่อคิวพายอารีสีฝงเหนือค่ะสวัสดีครับกลับมาพบก,กับเราสองคนอีกแล้วนะครับในช่วงขับไปเที่ยวไปกับ i s u ู u ครับวันนี้ทอมมี่ก็มีทริปสุดสนุกของอ s สูสูครา,สาราวาสันจรที่นำเหล่าสมาชิกป,ประชาคมอ s u z สู6 6คนรวมแล้ว30คัน ไปเที่ยวที่ไม่ไกลแต่ก็ไม่ใกล้จากกรุงเทพและที่สําคัญยังเป็นไฮไลท์ของภาคตะวันออกด้วยครับโอ้โหต้องบอกว่าทริปนี้เนี่ยพี่แนนเนี่ยตั้งนาตั้งตารอมากมากเลยเพราะว่าจะได้ไปฟินสุดยอดกับบุฟเฟต์ผลไม้หลากหลายชนิดกันที่ภาคตะวันออกันนคือจังหวัดกระยองฮิทฮิตนั่นเองโอ้โครับแล้วก็นอกจากจะมีกิจกรรมชิมผลไม้นะครับก็ยังมีกิจกรรมอีกมากมายรับรองว่าจะเพลิดเพลินและสนุกไปถึงที่สุดเลยครับเอาละครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับงั้นเรากดปุ่มสตาร์และว ดูภาพบรรยากาศในวันนั้นกันเลยครับไปกันเลยครับอีซูซูคารวานสัญจรประจำปี2559 กิจกรรมลูกค้าสัมพันธ์ที่จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่15ซึ่งเป็นการสนับสนุนนะโยบายการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศของรัฐบาลโดยมีมิสเตอร์ฮิโรกิคาโต้ผู้จัดการฝ่ายขายดิลเลอร์บีบริษัทตรีเพอีสุดสูตเซลจำกัดและนายกฤษณะแก้วทํรรงผู้อำนวยการฝ่ายบริการการตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกล่าวต้อนรับกลุ่มลูกค้าสัมพันธ์และตีทงปล่อยครนวันออกจากบริษัทตรีเพอีสุดสูตเซลจำกัดถนนวิภาวดีรัรงสิต นำขบวนโดยอาจารย์พัฒนาเดชอาสาสัพปกิจผู้อำนวยการจัดคารวานโดยสถานที่เที่ยวแรกที่เราจะแวะกันที่สวนสั์เปิดเขาเขียวตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่บนเนื้อที่กว่า5,000ไร่มีสัตว์ในความดูแลมากถึง3,000ตัวกว่า250ชนิดพันธุ์จากหลากหลายพื้นที่ทั่วโลกรวมทั้งสัตว์ป่าสงวนและสัตว์ป่าุงมครองของประเทศไทย ที่นี่มีรถรางพาชมในแต่ละจุดพร้อมวิทยากรแนะนำคอยให้ข้อมูลไปตลอดทั้งทางด้วยจากนั้นเราเดินทางกันต่อไปแล้วไปอิ่มเอมกับอาหารกลางวันณนะสนามรถขับเคลื่อนสีล้ออีสุสุพัทยาหลายคนเห็นสนามทดสอบแล้วก็ถึงกับอดใจไม่ไหวอยากนำรถคู่ใจมาทดสอบสมรรถนะเครื่องยนต์แต่เรายังต้องไปต่อปิดทกลางวันกันที่สวนสุพัทราแลนด์ แหล่งรวมผลไม้เมืองร้อนไว้มากถึง25ชนิดบนเนื้อที่800ไร่ไปไเปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวตามแนวคิดเรียนรู้ดูและชิมอิ่มคุณภาพเที่ยวได้ทั้งปีโดยไฮไลท์ของทริปนี้อยู่ที่ราชาแห่งผลไม้ทุเรียนเนื้อดีที่เจ้าหน้าที่ปอกเสิร์ฟกันมือเป็นระวิงและยังมีผลไม้อื่นๆอีกมากมายปิดท้ายกิจกรรมดีๆที่โรงเรียนบ้านเขายายชุบ เพื่อร่วมบริจาคเงินและอุปกรณ์การเรียนให้แก่นักเรียนชั้นอนุบาลถึงปถมวัยก่อนจะขับรถมุ่งสู่ปลายทางนะโนวเทลริมเพระยองรีสอร์ทร่วมกิจกรรมสนุกสนุกส่งท่ายยามค่ำคืนเล่นเกมลุ้นรางวัลพร้อมมินิคอนเสิร์ตแบบใกล้ชิดกับซูเปอร์พรีเซนเตอร์อีสุ X ุ้อ็กซ์ก้องสหราสังครปริงชาค่ะ เป็นไงครับพี่แนทกับทริปอีซูซุที่เรามีนําเสนอมาวันนี้โอ้โหเราบอกว่าคุ้มค่าสุดๆเลยค่ะเพราะว่าหนึ่งวันเนี่ยจัดไปเต็มๆเลยกับ3ทริปคุ้มจนไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วโอ้โนี่ที่จัดเต็มคือทุเรียนเหรอพี่ <laughs> อ๋อไม่โอเคไม่ใช่ครับแต่วันนี้เวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับเราสองคนในสัปดาห์หน้าในช่วงขาไปเที่ยวไปกับอีสูซุวันนี้ทอมมี่กับพี่แนทขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับสนับสนุนโดยอิสุสมิลเอ็ก 1.9 DDI Blue Power สนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้งซอสแห่งรมตราดิกสมบูรณ์ไร้ทิปทันยพืชสะอาดคัดจากไร่ เฮล y m เมดเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพทุกเพศทุกวัยค่ะและในตอนนี้นะคะก็ได้เวลาที่จะแนะนำให้คุณชมได้รู้จักกับสาวน้อยนะคะซึ่งเธอสามารถทำงานได้ในระดับมืออาชีพนะคะเน้นย้ำว่าอายุน้อยมากๆค่ะน้องกิวค่ะสวัสดีค่ะค่ะ,คะน้องกิวชื่อเพราอพราวน,นัทนรี ่น,ะะนี่เป็นสาวน้อยวัย21ท่านั้นเองนะคะแต่ว่าอยู่เบื้องหลังความสําเร็จของหลายๆคนเลยหลายๆแบรนด์เสื้อผ้า้งว่าอย่างนั้นนะคะโอ้โหพาพูดว่า21อย่างนี้นแล้วเราจะต้องย้อนกลับไปกี่ปีอะคะถึงจุดเริ่มต้นในการทํางานที่เรารักก็คกิวเริ่มต้นตั้งแต่อายุคค17ค่ะ17หรอ 17ก็เริ่มสนใจเรื่องของเสื้อผ้าแล้วคือเราเราชอบเราชอบมานานแล้วแต่ด้วยความที่พ<ข>อเริ่มอายุ17เนี่ยรู้สึกว่าเริ่มทําอะไรได้เพื่อตัวเองได้บ้างเลวกิวก็เริ่มสนใจในในเรื่องเสื้อผ้าทีนี้ชอบแต่งตัวใช่ค่ะอชอบแต่งตัวแล้วแล้วเสื้อผ้าที่เราอยากได้เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีขายโอ้ยางงั้นค่ะแล้วกิวก็เลยมองว่า เอ๊ะฉันคนตัดเองดีไหมกิวก็เลยขอแม่ไปเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าไปเรียนได้สักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยกิวก็ขอแม่ซื้อจักรเย็บผ้าไม่เชื่อหรอกทำเป็นแล้วหรอแม่แม่ก็ไม่เชื่อว่าทำได้แล้วหรอ,อกิวก็ขอที่เรียนนะคะเย็บเย็บจักรเย็บผ้าจากที่เรียนอพอพอสักอาทิตย์หนึ่งผ่านมาจะมีงานงานแต่งงานของญาติกิวก็ใส่ชุดที่กิวตัดเองอะคะ่ะ ไปไปงานแต่งงานของยติแล้วแม่ก็แบบดีใจวันนี้วันนี้มีมาด้วยไหมมีตัวนี้ค่ะแต่ว่าตัวนี้หรอใช่ค่ะตอนนั้นอายุประมาณ17นะคะย้อนกลับไปตอนนั้นวัยสจตัดชุดขึ้นมาเองค่ะ พอแม่แม่เห็นว่าเอ้ยเราเริ่มทําได้ละแม่ก็เลยตกตอนเย็นแม่พาไปซื้อจักรเย็บผ้าเลยค่ะนะคะหน้าตอนนั้นน่ะคือจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะที่เราได้ลงไม้ลงมือทําอะไรในสิ่งที่เรารักแล้วก็ดูเหมือนว่าตอนแรกก็มีอุปสรรคเหมือนกันเนาะใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือมาเริ่มต้นกิลมอนแบรนด์ใช่ค่ะคือเราเราเราทำเราเริ่มมีการอัพผลงานตัวเองลงอินสตาแกรมด้วยชื่อว่ากิลมอนแบรนด์ พอกิวก็ตัดเย็บใส่เองลงอัพอัพแล้วก็จะเริ่มมีคนมาสนใจมีรุ่นพี่หรือรุ่นน้องหรือเพื่อนๆนหรือคนรู้จักเริ่มมาติดต่ออ,อยากอยากสั่งชุดกิวช่วยออกแบบให้พี่หน่อยตีมเพื่อนเจ้าสาวนะอย่างงั้นเหรใช่ค่ะกิวก็จะดูแล้วว่าคนที่ใส่เนี่ยรูปหลักเป็นยังไงเขามีจุดเด่นจุดด้อยอยากปิดส่วนไหนไหม สีโทนประมาณนี้หรือลักษณะชุดเขาที่เขาใส่แล้วเขาสวยนี่เรากำลังเหมือนกับว่าคุยกับคนที่แบบเป็นมืออาชีพมากๆเลยนะคะเหมือนนะเราเราอยากอยากให้ยิ่งเขาใส่ชุดเราเขาก็จะยิ่งมั่นใจมันเสริมเสริมความมั่นใจให้กับตัวเขาค่ะ,คะ ในที่สุดก็เริ่มต้นกิวันแบรนด์ใช่ไหมคะ,คะนอกเหนือจากนั้นอะไรคือแรงบันดาลใจให้เราทำงานได้อย่างมีความสุขอืมค่ะเราเรารู้สึกภูมิใจที่ม,มีคนให้โอกาสกิวเพรกิวยังตอนนั้นก็ประมาณอายุสิบแล้วกิวต้องใช้ตังค์เยอะไหมคะในการที่กิวต้องเริ่มต้นงานเนี้ยที่เรารักเนี่ยตอนแรกเริ่มต้นจากศูนยะศูนย์บาทหรอศบาทเ,รา,ทเราศูนบาทแล้วทำไงคะก็ พอตอนแรกเราจะเป็นในนามเสื้อผ้าสั่งตัดคนที่เขาจะมาสั่งตัดเราเนี่ยกยวจะให้เขาโอนเงินมาจำา50%อมาเพื่อที่เราจะได้ไปซื้อวัตถุดิบซื้อผ้าเพื่อมาตัดเย็บแล้วพองานเสร็จกิวก่อนจัดส่งกิวจะบอกว่าชุดเสร็จแล้วนะคะอเงินมาจำมากิวก็จะส่งชุดไปแล้วก็เริ่มเก็บหอมรอมลิศไปเรื่อยเพื่อที่จะแบบพัฒนาแล้วก็พัฒนาตัวเองไปด้วยอะค่ะเพราะว่า ตอนนั้นเราเราก็ยังใหม่ค่ะเราก็จะมีจุดบกพร่องบ้างกิวก็เห็นจุดบกพร่องตรงไหนเราก็พัฒนาตัวเองตลอดเวลานคะคะน้องกิวคะเราทำเมทัออเดอร์อยู่นานเท่าไหร่คะเราถึงมาเริ่มแบบว่าทำแบบแบ,บ,แบ,บ,แบ,บแรนด์ให้กับคนอื่นอย่างนะี้คะ ชว่วง m a จ e t อ Order จะอยู่ประมาณ1-2ปีค่ะเพื่อให้แบรนด์เราแข็งแล้วคุณภาพเราได้แล้วเราก็เริ่มมีคนสนใจอยากทําแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองอนั่นหมายความว่าเขาติดต่อเราเข้ามาในระหว่างที่เราทาารํางานด้วยกันใช่ไหมคะใช่ค่ะแต่เขาก็รู้นะคะว่ากิลมีมีกิลม,มอนแบรนด์อยู่แล้วแต่แต่คือเราก็ไม่เหมือนกันอ่ะใช่ค่ะสไตล์จะไม่เหมือนกันความชอบจะมีบางอย่างที่ไม่เหมือนกัน เ้วเขาก็เริ่มมามาสั่งเป็นแบรนด์เสื้อผ้าคือกิวจะทำตั้งแต่ขึ้นตัวอย่างให้ขึ้นแพทเทิร์นให้ผลิตให้ลูกค้ามีหน้าที่แค่บอกความต้องการขึ้นอยากได้อะไรใช่ค่ะในส่วนของกิลคือ one stop service ใช่า้เลยใช่คะอ๋จะดูแลจะดูแลเรื่องต้นทุนจะดูแลเรื่องแบบจะดูแลเรื่องการตลาดเล็กๆน้อยๆอะไรทนองนั้น บางทีเขามือใหม่อะคะ่ะแล้วก็ต้องให้คำปรึกษาเขาด้วยว่ามันผ้าผ้าควรใช้ผ้าแบบไหนดีผ้าแล้วควรขายราคาประมาณไหนแต่ส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นส่วนของมาร์เก็ตติ้งของลูกค้าเองอนะคะคุณผู้ชมคะบอกได้เลยว่านั่งคุยกันอยู่เนี่ยนะคะเหมือนกับคุยกันคุยกับเพื่อนอะไรนั่นแหละคัญนะคะคุยแบบว่าคุยเหมือนคุยกับผู้ใหญ่คุยเหมือนคนที่แบบว่ารู้เรื่องราวของด้านการตลาดนะคะแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพมากๆนะคะแต่ว่าสาวน้อยคนนี้อายุเพียง21ปีเท่านั้นนะคะและเธอพร้อมค่ะที่จะสร้างแบรนด์ให้กับคุณผู้ชมพูดเว่อร์ไปเหมือนกับแบบสร้างฝันก็ว่าได้นะคะเพราะฉะนั้นใครก็ตาม ที่อยากจะมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองนะคะคุณผู้ชมคะดูโฆษณาแป๊บเดียวนะคะอย่าเพิ่งลุกไปไหนค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเริ่มต้นยังไงดีนะคะโดยที่มีน้องกิวของเราเนี่ยเป็นคนซัพพอร์ตแะคะติดตามรายการของเราค่ะสนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้นซอสแห่งโรงรมตราดิสมบูรณ์เครื่องปรุงรสไอเชฟ สนับสนุนโดยมหาวิทยาลายัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลายัยสาขาวิชาสันติศึกษาค่ะเอาละค่ะใครสนใจทำแบรนด์เสื้อผ้านะคะเดี๋ยวเรามากุยกันเรามาดูที่เสื้อผ้าของ ก่อนนะคะวันนี้เอามาเป็นไอเดียให้คุณผู้ชมดูด้วยว่าน้องกิวทาอะไรยังไงบ้างนะคะแนะนําชุดที่เราใส่ง่ายๆกันสักชุดสิคะน้องกิวชุดไหนดีต้องการที่จะไปงานที่สุภาพเจอผู้ใหญ่นะคะกิวก็จะแนะนําตัวนี้ค่ะตัวนี้นะคะอ่ะมีมีพีเข็มขัดด้วยนะคะให้ด้วย ตายเรียบร้อยอุ้นี่ดูสวยมากเลยนะนี่คือแบบออกแบบแพทเทิร์นอะไรเองเลยใช่ไหมคะหรือจะในส่วนของงานนี่มันเรียบร้อยจริงๆนะสีสวยชอบเลยพอหยิบชุดแรกมาชอบเลยนะคะเนมันก็เหมาะกับเพนะคุณผู้ชมใส่ได้ทุกวัค่ะแล้วก็ขับผิวด้วยใส่แล้วจะขาวนะคะเมื่อกี้มีตัวหนึ่งที่พี่เก๋จะซื้อเลยนะ อันนี้มาจากกิมมอนแบรนด์ใช่ไหมอันนี้สาวๆชอบนะก็แบบสูงไวแล้วก็ยังชอบมันมันง่ายเนาะค่ะคือตัวนี้จะสามารถใส่ลำลองได้หรือจะใส่ข้างในเสื้อสูตรใส่กางเกงขายาวกางเกงยีนก็ได้ได้หมดเลยค่ะก็แบบว่ามีมีมีหลากหลายทุผู้ชมสามารถเข้าไปดู IG ได้ในก i มมอนแบรนด์แต่ว่าในส่วนของการที่เราจะเริ่มต้นเรื่องของแบรนด์ คร่าวๆเลยน้องกิลสมมติว่าพี่เก๋เนี่ยจะเริ่มแบรนด์ของตัวเองนะคะเราจะต้องเริ่มต้นอะไรยังไงต้องเตรียมสตางค์เยอะไหมล่ะถ้าถ้าเริ่มจากน้อยๆก่อนก็อาจจะหลักหมื่นหลักหมื่นเตรียมสตางค์จำนวนหนึ่งหลักหมื่นนะคะสิ่งแรกที่เราจะคุยกับน้องกิลเราจะต้องเตรียมอะไรมาคุยกันบ้างก็จะเตรียมแบบค่ะแบบที่อยากได้กิลจะช่วยช่วยดูในส่วนของผ้าอ่าเราก็จะดูผ้าซึ่งน้องกิล จะมีชาร์จผ้าเยอะมากค่ะนั่นหมายถึงว่าเราเริ่มต้นทำแบรนด์เราก็ไม่ต้องไปเดินแบบว่าหลงทางอยู่ในตลาดพาหุระถูกไหมใชยไม่ต้องตลาด้าผ้าอะไรเราไม่ต้องยุ่งเลย่ค่ะทางนี้จะจัดการให้ใช่ค่ะทางคิวคือลูกค้ามีแบบมาแล้วหรือบางทีไม่มั่นใจเรืองแบบคิวก็จะช่วยแนะนําแบบว่าประมาณนี้ใช่ค่ะคิวก็จะจะมีผ้าให้เลือกให้เลือกค่ะแล้วคิวก็จะแนะนําว่าผ้าเนื้อนี้ถ้าสมมติต้องการสีพื้นแนะนําผ้าเนื้อนี้ดีไหมคะ แล้วกิวก็จะคัดมาว่าผ้าที่เป็นผ้าแฟชั่นค่ะส่วนใหญ่เขาจะใช้ผ้าอะไรบ้างกิวก็จะโคกับโรงงานเอาไว้แล้ว ฉะนั้นเราไม่ต้องเสียค่าโทรศัพท์เชวอค่ะแล้วก็ไม่มีการค่าขนส่งค่าขนส่งเราก็จะไม่คิดแล้วแถมว่าเรายังจะได้ราคาส่งอีกตั้งอกตั้งใจทํางานอย่างนี้นะคะเก๋มีอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะสลบสิ่งน้องกิ๊วเพราะว่ามีมีผลิตภัณฑ์ที่จะแนะนําด้วยนะคะนี่ค่ะจะเป็นน้ำพึ่งแท้100%นะคะนี่พี่เก๋พิ่งจะเห็นว่าชื่อ Happy Honey นะคะเดี๋ยวถามเลยว่าทานแล้วอ้วนไหมเนี่ยไม่อ้วนค่ะร่า พึ่งน้ำพึ่งที่ได้เนี่ยผ่านกระบวนการทางธรรมชาติของอพึ่งเรียบร้อยแล้วฉะนั้นรับรองได้ว่าไม่อ้วนแน่นอนนะคะนี่แหละค่ะเป็นไอเดียตัวอย่างที่อยากจะให้คุณผู้ชมลองสอบถามเข้ามาดูในรายละเอียดนะคะวันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณมากค่ะสำหรับแขกรับเชิญของเรานะคะน้องกิวเจ้าของแบรนด์กิวมอนกิวมอนแบร์ค่ะวันนี้ขอบคุณมากจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะช่วง คอสมกโฉมใหม่บริการด้วยหัวใจปลอดภัยทุกเส้นทางสวัสดีค่ะช่วงขอสมกโฉมใหม่บริการด้วยหัวใจปลอดภัยทุกเส้นทางวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการส่งเสริมความรู้เรื่องสิทธิประโยชน์ด้านการประกันภัยระหว่างสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยกับองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพค่ะ เมื่อวันที่25กรกฎาคม2559ที่ผ่านมาองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมกรร่วมมือกับสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคอปพอจัดพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจหรือ MOU ว่าด้วยการส่งเสริมความรู้และสิทธิประโยชน์ด้านการประกันภัยโดยมีนายสุรชัยเอีย่ยงวชิวรสกุล ผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพและนายสุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยพร้อมด้วยผู้บริหารของคสมกและผู้บริหารของคอปพอรวมทั้งสื่อมวลชนได้มาร่วมพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจครั้งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหาแนวทางในการนำระบบประกันภัยที่เหมาะสมเข้ามาใช้เพื่อลดความเสี่ยงภัยและเพิ่มประสิทธิภาพในการคุ้มครองให้กับประชาชนซึ่งจะช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์และสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้บริการและผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันโดยเฉพาะในเรื่องของการเยียวยาให้กับผู้เสียหายอันเกิดจากการเดินรถโดยสารของคอสมกอย,อย่างเป็นธรรมและรวดเร็วรวมทั้งเป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประกันภัยให้กับเจ้าหน้าที่ และพนักง,งานของขอสมกออีกด้วยค่ะสำนักง,งานคอปอก็ถือว่าการส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนนะครับใช้ระบบการบริหารความเสี่ยงโดยประกันภัยเนี่ยเป็นเรื่องที่เราให้การสนับสนุนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งขสมกนเนี่ยเป็นหน่วยงานของรัฐที่ทำงานให้บริการสาธารณะต่อประชาชนคือว่าอยากจะเน้นว่าถ้าเราสามารถที่จะ ไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นการคุ้มครองถ้าตรงนี้ทําได้เราช่วยประชาชนส่วนใหญ่ของกรุงเทพเลยนะครับเนี่ยอยากเน้นตรงนี้นะครับว่าว่าเราจะเป็นช่องทางที่ดีที่สุดในการ ดูแลผู้โดยสารจริงๆค่ะและนี่คือโครงการดีๆที่ขอสปร,รจัดขึ้นเพื่อคุ้มครองเรื่องสิทธิประโยชน์ด้านการประกันภไัไยให้กับเจ้าหน้าที่ขอสปร,รและผู้โดยสารที่มาใช้บริการอีกด้วยค่ะสาหรับผู้ชมท่านใดที่มีข้อสงสยัยสามารถเข้าไปได้ที่ www.bmpa.co.th ค่ะหรือ facebook bmpa@bmpa.co.th หรือคอร์เจนเตอร์1348ตั้งแต่เวลา5นาฬิกาถึง22นาฬิกาค่ะแล้วกลับมาพบก,กันใหม่สําหรับวันนี้สวัสดีค่ะ กหวังว่าผู้ชมจะส,ส,สุดสุดในสิ่งที่ผู้ชมบางท่านนะคะสนใจมากๆในวันนี้ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะรายการเราฟังหมดแล้วค่ะขอบคุณร้านในวันนี้นะคะพี่พายนะคะเอื้อเฟื้อสถานที่ให้เก๋กับน้องอยิวได้มาคุยกันค่ะและเรากลับมาพบกันใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้านะคะเจอกับสุขสุดๆๆประเทศไทยในเวลา1ิ3 5านาทีค่ะวันนี้ลาไปก่อนคะ่ะสวัสดีค่ะ Hey, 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 yeah, yeah. I'm working for me now. Uh, uh. Check it, check it, check it.